หลายคนนะคะถามกันว่าเฮ้ยโอเป็นนายหน้ามานานหรือยังทำไมคล่องจังเลยติดต่ออะไรก็ดูแบบว่าว่องไวดูคล่องดูแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญแสดงว่าเป็นนายหน้ามานานแล้วทำอีท่าไหนถึงได้มาเป็นนายหน้านะคะ ไปเรียนที่ไหนมานะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะตัวโอเองนะคะ ถ้าคำว่านายหน้านี่โอเกลียดมากโอไม่ชอบเลยนะ ในขณะที่ไม่ชอบแล้วเราโดนกระทำมาด้วย ก็เลยอ่ะ ลองมาเป็นนายหน้าแบบใหม่ดูโดยที่เราจะไม่ทำแบบคนอื่นเขานะคะ ก็เลยมาเป็นทุกวันนี้มาเป็นโอนะคะ เล่าก่อนเลยเนาะหลายคนถามว่าเอ้ยเราเป็นนายหน้ามานานหรือยังยังค่ะประมาณ3ปี2ปีกว่าๆ3ปีนะคะ ทำไมถึงคล่องนะคะ ด้วยอุปนิสัยเราเป็นคนชอบบริการนะคะเป็นคนที่ชอบพูดจาชัดเจนเป็นคนที่พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้บางครั้งเจ็บตัวเราก็ยอมเจ็บเองอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยที่มาของคำว่าดูคล่องดูไวดูรู้เรื่องหมดนะคะและเป็นคนที่เปิดรับเสมอ ไม่ใช่เป็นคนน้ำเต็มแก้วเป็นคนที่มีน้ำครึ่งแก้วตลอด ใครมาเติมอะไรก็คือรับหมด ดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยแยกออกไปนะคะเป็นคนแบบนี้นะคะที่มาของการมาเป็นนายหน้าในทุกวันนี้ก็คือเจอนายหน้ามาคนหนึ่งเมื่อสมัยก่อนที่เรายังไม่ใช่เป็นนายหน้าเนาะเราเป็นแค่แม่ค้านะคะเป็นเจ้าของร้านหินอ่อนแกรนิตขายอุปกรณ์จัดสวนหินทั้งหมดที่เขาเอาไปใช้กันภายในสวนเนาะพวกแผ่นทางเดินพวกหินสวนอะไรทั้งหลายคือโอขายแบบนั้นนะคะแล้วก็ เป็นเจ้าของโรงงานผลิตและจำหน่ายบ้านน็อกดาวน์นะคะก็คืออันนี้คือหน้าที่งานหลักของเราประจำอยู่แล้วสมัยก่อนแล้วก็รับเหมาก่อสร้างต่อเติมสร้างบ้านอะไรพวกนี้เราก็จะมีทีมงานที่โอเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะคะ วันหนึ่งมาเป็นนายหน้า ก็คืออยากได้ที่ดินแปลงหนึ่งนะคะไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เฮ้ยนายหน้าเขาต้องทำกันแบบนี้เหรอ ติดต่อมาเป็นปีไม่ได้เขาบอกให้เราเนี่ยมัดจำให้เขาซึ่งเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ล่อนไปล่อนมาเราก็ไม่รู้บ้านเขาอยู่ตรงไหนให้เรามัดจำเนี่ยเราก็ไม่กล้าอยู่แล้วเนาะ พยายามขอเจอยังไงก็ไม่ให้เจออันนี้คือเรามาทางที่ดีเนาะ ไม่ให้เจอแปลงนี้เราก็อยากได้มากเพราะว่าขายไม่แพงด้วยนะคะอยากเจอเจ้าของไม่ได้เจออยากคุยก็ไม่ได้คุยแต่ให้เรามัดจำเขายังไงโอก็ไม่ให้อยู่แล้วนะคะสิ่งเดียวที่ในวันนั้นในเวลานั้นที่โอทำได้คือโอต้องหาเจ้าของให้ได้ เพื่อดัดนิสัยนายหน้าคนนี้นะคะ และโอเนี่ยหาเจ้าของนะคะซึ่งมันมีทางที่หาได้ง่ายๆเลยนะมีเทคนิคเยอะแยะมากมายทีนี้เขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเนาะก็ทำตัวโง่ๆเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วนะคะถามว่าฉลาดไหมก็คนทำงานหาเงินหลักแสนหลักล้านมันก็ไม่โง่แล้วแหละถูกปะ ทีนี้ก็เลยตามหาเจ้าของจนเจอนะคะพอเจอเสร็จปุ๊บโอก็คุยกับเจ้าของเฮ้ยเจ้าของขายถูกกว่าที่นายหน้าบอกอีกอันที่หนึ่งแล้วนะ อันที่สองก็คือเจ้าของบอกว่ารวมทุกอย่างให้เลย นะค่าโอนภาษีอะไรทั้งหมดเลย แต่ว่านายหน้าเขาบอกว่าไม่รวม เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่โอเจอมาแล้วโอรู้สึกเฮ้ยโอโกรธมากแล้วโอก็เกลียดมากที่ดินแปลงนั้นจากที่ว่าจะซื้อก็ไม่ซื้อก็โพสต์ขายให้เขาเชื่อไหมคะโอโพสต์ขายให้เจ้าของเนี่ยโอก็ไม่ได้ค่านายหน้าอะไรนะแค่แนะนำให้เฉยๆ ซึ่งขายได้ภายใน1 ชั่วโมงมีคนติดต่อมาเป็นพันสายเลย นะคะคือสายนี้ไม่เข้าสายนี้ยังไม่วางสายนี้เข้าแล้วนะคะหลังจากนั้นโอขายได้เสร็จ ทีนี้แหละเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้วนี่เราขายอะไรก็ขายได้ ขายอะไรคือขายได้หมดไม่มีอะไรที่โอขายไม่ได้ มีอย่างเดียวคือช้า มีอย่างเดียวคือเร็วแค่นั้นเองแต่ขายได้หมด ทีนี้ก็ เริ่มเลยเริ่มจากซื้อที่ดินของตัวเองนะคะซื้อมา3.6 ล้านเอ้ยขายได้5 ล้านกว่า แล้วเราเป็นคนรีวิวแบบบลาบลาเองเป็นคนชอบถ่ายรูปเป็นคนชอบโพสต์อยู่แล้ว ก็ขายได้อีกทีนี้ก็เริ่มลองจากที่ดินของลูกค้าที่มาซื้อของร้านเราบ้างเริ่มขายที่ดินที่ของเพื่อนฝูงบ้างเอ้ยมันขายได้หมดเลยนี่นะ ก็เลยมาเป็นนายหน้าทุกวันนี้แต่ทุกวันนะคะ คิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องไม่เป็นนายหน้าแบบที่เราเจอมา เราจะต้องไม่ทำนิสัยบวกราคาเพิ่มราคาเทิร์นราคาเจอเจ้าของไม่ได้พวกนี้ต้องตัดทิ้งหมดเลย นั่นแหละค่ะ ที่มาเป็นนายหน้าทุกวันนี้ก็เพราะเหตุผลนี้แหละจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกไม่ได้ชอบแต่ตอนนี้คือหลงรักในการขายหลงรักตัวเองที่เราออกมา present แล้วเราเห็นตัวเองในทีวีเราเห็นตัวเองในโทรศัพท์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตอยู่แล้วซึ่งนั่นก็คือเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปชอบอัดคลิปวิดีโอมันตรงนะคะก็เลยเหมือนว่าทุกวันนี้ทำงานได้เงินได้เที่ยวได้ความสุขเนี่ยค่ะชีวิตแค่นี้ก็พอแล้วนะคะใครที่กำลังแบบว่าอยากเป็นนายหน้าก็ลองทำตามแบบที่โอทำก็ได้นะซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาแค่นี้เองง่ายๆนะจ๊ะ